สวัสดีครับเอ่อในโลกที่การลงทุนมันง่ายมากๆ แค่ปลายนิ้วเนี่ย เรามักจะเห็นแต่โอกาสทำกำไรนะครับ โดยเฉพาะในตลาดการเงินไม่ว่าจะเป็นหุ้น หรือว่าเอ่อสินทรัพย์ดิจิทัลที่กำลังแบบฮิตๆกัน แต่ว่าเบื้องหลังโอกาสพวกนั้นนะครับ มันก็มีความจริงอีกด้านหนึ่งซ่อนอยู่ ก็คือเรื่องความเสี่ยงนั่นเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ความน่าสนใจของผลตอบแทนที่อาจจะดูสูง ๆ มันอาจจะทำให้เรามองข้าม หรือว่าเอ่อประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป วันนี้เราจะลองใช้ข้อมูลคำเตือนที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลการเงินที่คนนิยมใช้กันอย่าง investing ดอท คอม ที่เขาเผยแพร่มาพร้อมบทความล่าสุดเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี่เอง มาลองดูกัน คือถึงแม้บทความหลักอาจจะเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะคะ แต่ส่วนคำเตือนท้ายๆ บทความนี้แหละค่ะ ที่ให้บทเรียนสำคัญกับนักลงทุนทุกคนได้เลยค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูกันเลยว่าคำเตือนจากแพลตฟอร์มที่เราอาจจะใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยเขากำลังบอกอะไรเราบ้าง เพื่อให้เราตัดสินใจได้เอ่อรอบคอบมากขึ้น รู้เท่าทันมากขึ้น เริ่มที่ประเด็นแรกเลยไหมครับ เรื่องธรรมชาติของความเสี่ยงนี่แหละ
ได้เลยค่ะ จุดแรกที่เขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะ คือการซื้อขายตราสารทางการเงิน แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วค่ะ
คำว่าเสี่ยงสูงนี่มันสูงขนาดไหนครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ หรือมันเป็นแค่แบบคำเตือนทางกฎหมายทั่วๆไปที่ต้องใส่ไว้เฉยๆหรือเปล่าครับ
อืม ไม่ใช่แค่คำเตือนทั่วไปนะคะ เขาระบุไว้ค่อนข้างชัดเลยค่ะว่า สูงถึงระดับที่อาจจะทำให้เราสูญเสียเงินลงทุน อาจจะแค่บางส่วน หรือเอ่อเน้นเลยนะคะว่าทั้งหมดก็เป็นไปได้ นี่คือความจริงของตลาดเลยค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะกับการลงทุนประเภทนี้ เพราะมันต้องอาศัยทั้งความเข้าใจ แล้วก็สภาพจิตใจที่ต้องพร้อมรับมือกับความผันผวน หรือการขาดทุนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ
อ๋อ แสดงว่าก่อนจะลงเงินเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนเลยว่า เฮ้ย ถ้าเงินในพอร์ตเรากลายเป็นศูนย์พรุ่งนี้ เราจะยังโอเคอยู่ไหม รับได้จริงหรือเปล่า ไม่ใช่แค่คิดว่า เออมันคงไม่เกิดกับเราหรอกอะไรแบบนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการประเมินความเสี่ยงที่แท้จริงเลย ไม่ใช่แค่เห็นโอกาสทำกำไรอย่างเดียว แต่ต้องเข้าใจ downside หรือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เวลาเราพูดถึงสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูงๆเนี่ย
ใช่ครับ ซึ่งก็นำมาถึงประเด็นถัดไปเลย ที่แหล่งข้อมูลนี้เตือนไว้ โดยเฉพาะเรื่องความผันผวนของคริปโตเคอเรนซีอันเนี้ยหลายคนน่าจะสัมผัสได้จริง ๆ นะครับ ช่วงที่ผ่านมา ราคาแกว่งแรงมาก
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลระบุว่าความผันผวนสูงเนี่ยมันมาจากปัจจัยภายนอกหลายอย่างมาก ๆ ทั้งข่าวสารด้านการเงิน การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ในแต่ละประเทศ หรือแม้แต่เหตุการณ์ทางการเมืองอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันเอ่ออยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะคะ แล้วมันก็สามารถส่งผลกระทบต่อราคาได้แบบรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากๆค่ะ
หมายความว่าการวิเคราะห์แค่พื้นฐานเหรียญหรือดูกราฟเทคนิคอย่างเดียว อาจจะไม่พอแล้วต้องตามข่าวรอบโลกแบบเอ่อ real time เลยหรือเปล่าครับ ถึงจะพอรับมือความผันผวนนี้ได้
อืม การตามข่าวก็เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้การันตีว่าจะรับมือได้เสมอไป เพราะข่าวสารเองก็มีทั้งจริง ทั้งแบบอาจจะไม่จริง หรือการตีความไปต่างๆ นานา สิ่งสำคัญก็คือการตระหนักว่าความผันผวนเนี่ยมันคือธรรมชาติของสินทรัพย์ประเภทนี้ไปแล้ว แล้วเราก็ต้องมีแผนบริหารความเสี่ยงมารองรับ เช่น อาจจะจำกัดขนาดการลงทุน หรือตั้งจุดตัดขาดทุนเอาไว้ค่ะ
เข้าใจครับ นอกจากความเสี่ยงจากตัวสินทรัพย์เองแล้วเนี่ย มันก็มียังเครื่องมือที่เหมือนจะเพิ่มทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงด้วย นั่นก็คือ Margin ที่แหล่งข้อมูลเขาเตือนสั้นๆ แต่ชัดเจนว่าทำให้ความเสี่ยงทางการเงินเพิ่มขึ้น คำนี้ได้ยินบ่อยนะครับ แต่ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมมันถึงเพิ่มความเสี่ยงได้ขนาดนั้น
ค่ะ Margin เนี่ยคือการที่เราไปกู้ยืมเงินจากโบรกเกอร์เพื่อมาเพิ่มกำลังซื้อของเราทำให้เราซื้อสินทรัพย์ได้มากกว่าเงินทุนจริงที่เรามี หรือที่เรียกกันว่าใช้ leverage นะคะ ข้อดีก็คือถ้าเราคาดการณ์ถูกทางกำไรมันก็จะทวีคูณขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้าผิดทางขึ้นมานะคะ อันนี้ต้องเน้นเลย การขาดทุนก็จะทวีคูณขึ้นเหมือนกัน แล้วมันจะรุนแรงกว่ามาก เพราะเราไม่ได้เสียแค่เงินทุนของตัวเอง แต่ยังต้องไปชดใช้เงินที่กู้มาพร้อมดอกเบี้ยด้วยค่ะ
โห นึกภาพออกเลยครับ มันเหมือนเราเหยียบคันเร่งแรงขึ้น ถ้าทางตรงก็ไปเร็วเลย แต่ถ้าเจอโค้งหักศอก หรือถนนลื่นๆ อย่างความผันผวนเนี่ย ก็มีโอกาสหลุดโค้งคว่ำได้ง่ายกว่าเดิมเยอะ แล้วถ้าเกิดขาดทุนหนักๆ จนเงินในบัญชีเราไม่พอ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่า margin call หรือบางทีก็เรียกว่า forced sale เมื่อมูลค่าหลักประกันในบัญชีของเรามันต่ำกว่าเกณฑ์ที่โบรกเกอร์กำหนดไว้เนี่ย เขาจะแจ้งให้เราเติมเงินเพิ่ม หรือถ้าเราไม่สามารถเติมเงินได้ทันโบรกเกอร์เขามีสิทธิ์บังคับขายสินทรัพย์ในพอร์ตของเราได้ทันทีเลยนะคะ เพื่อเอาเงินมาชำระหนี้ ซึ่งมันก็มักจะเกิดขึ้นในจังหวะที่ตลาดแย่มากๆพอดีทำให้เราขาดทุนหนักในราคาที่ไม่ดี แล้วก็อาจจะสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมดไปเลยก็ได้ค่ะ อย่างรวดเร็วด้วย
อือหือ ฟังดูน่ากลัวมากครับ ยิ่งตอกย้ำเลยว่า การใช้ Margin นี่ต้องระมัดระวังมากๆ และก็ต้องเข้าใจมันอย่างถ่องแท้จริง ๆ นะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำแนะนำถัดไปของแหล่งข้อมูลเลยที่บอกว่าก่อนจะตัดสินใจซื้อขายอะไรก็ตามเนี่ย ต้องตระหนักถึงความเสี่ยงและต้นทุนให้ดีเสียก่อน
ถูกต้องค่ะ การตระหนักในที่นี้มันครอบคลุมถึงการทำความเข้าใจวัตถุประสงค์การลงทุนของตัวเองก่อน ว่าเราลงทุนเพื่ออะไร คาดหวังผลตอบแทนเท่าไหร่ ในระยะเวลาแค่ไหน แล้วก็ต้องประเมินระดับประสบการณ์ของเราด้วย ว่าเราเข้าใจกลไกตลาด เครื่องมือต่างๆ หรือความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องดีพอหรือยัง และที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือการประเมินความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงหรือ risk tolerance ของตัวเองอย่างจริงจังค่ะ
อืม การประเมิน risk tolerance นี่ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ทำจริงอาจจะยาก เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดไปเองตอนตลาดมันดี
ค่ะ ก็อาจจะลองตั้งสมมุติฐานที่แบบเลวร้ายที่สุดดู
ๆ worst case scenario
เช่น ถ้าพอร์ตเราติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านั้น เรารับได้ไหม จะรู้สึกยังไง มันจะกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่า หรืออาจจะลองทำแบบทดสอบประเมินความเสี่ยงที่มีให้บริการทั่วไปก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่แน่ใจจริง ๆ แหล่งข้อมูลเขาก็แนะนำทางออกที่ดีที่สุดเลยคือเออการขอคำแนะนำจากที่ปรึกษาทางการเงิน หรือผู้เชี่ยวชาญอิสระที่มีใบอนุญาตค่ะ อันเนี้ยจะช่วยได้มาก
โอเคครับ การประเมินตัวเอง ประเมินสินทรัพย์เป็นเรื่องสำคัญ แต่อีกส่วนที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ในคำเตือนนี้ แล้วก็อาจจะถูกมองข้ามไป คือเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลที่เราใช้ตัดสินใจนี่แหละครับ แพลตฟอร์มอย่าง investing ดอท คอม เองเนี่ย กลับมีข้อจำกัดความรับผิดชอบเกี่ยวกับข้อมูลบนเว็บของตัวเองด้วย อันนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้ คือเขาแจ้งว่าข้อมูลแล้วก็ราคาต่างๆ ที่แสดงบนเว็บไซต์ อย่างเช่น ราคาหุ้น โภคภัณฑ์หรือคริปโตเนี่ย อาจจะไม่ใช่ข้อมูลแบบเรียลไทม์หรืออาจจะไม่เที่ยงตรงแม่นยำเสมอไปค่ะ
เอ้าเหรอครับ แล้วข้อมูลพวกนี้มันมาจากไหนครับ ถ้าไม่ใช่จากตลาดโดยตรง เราเห็นราคาบนเว็บก็นึกว่าเป็นราคาซื้อขายจริงณเวลานั้นซะอีกนะครับเนี่ย
ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้เขาระบุว่า ราคาที่แสดงเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากตลาดหลักทรัพย์ หรือตลาดซื้อขายโดยตรงเสมอไป แต่อาจจะได้รับมาจากผู้ดูแลสภาพคล่อง หรือ Market Maker นะคะ ซึ่งก็คือบริษัทเอกชนที่เขาทำหน้าที่เสนอราคาซื้อ bid แล้วก็ราคาขาย ask เพื่ออำนวยความสะดวกในการซื้อขายนะคะ
แล้วความแตกต่างระหว่างข้อมูลจาก Market Maker กับข้อมูลจากตลาดโดยตรงเนี่ย มันส่งผลกระทบกับนักลงทุนอย่างเราอย่างไงบ้างครับ ราคาที่เราเห็นบนจออาจจะไม่ใช่ราคาที่เราซื้อขายได้จริง ๆ อย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า ราคาจึงอาจไม่เที่ยงตรงแม่นยำ และอาจแตกต่างจากราคาจริงในตลาด ซึ่งหมายความว่าราคานี้เป็นเพียงราคาชี้นำ indicative และไม่เหมาะสมสำหรับวัตถุประสงค์เพื่อการซื้อขายโดยตรง ผลกระทบก็คือ ถ้าเราใช้ราคาชี้นำนี้ในการตัดสินใจ โดยเฉพาะการเทรดเร็วๆ หรือการตั้งราคาซื้อขายที่ต้องการความแม่นยำสูงๆ ก็อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ เช่น ส่งคำสั่งไปแล้วไม่ได้ราคาตามที่เห็น หรือได้ราคาที่ต่างออกไป หรือบางทีคำสั่งอาจจะไม่ถูกจับคู่เลยก็ได้ค่ะ
โห เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่เทรดสั้นๆ หรือว่าใช้บอทเทรดที่อิงตามข้อมูลราคาแบบเรียลไทม์ การที่ข้อมูลมันอาจจะ delay หรือเป็นแค่ราคาชี้นำนี่ อาจจะหมายถึงกำไรหรือขาดทุนที่ต่างกันไปเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันคือความเสี่ยงที่แฝงมากับความสะดวกสบายในการเข้าถึงข้อมูล เราต้องตระหนักเสมอว่าข้อมูลที่เราเห็นบนแพลตฟอร์มฟรี หรือแม้แต่บางที่ที่เสียเงิน ก็อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องความเร็วและความแม่นยำอยู่เสมอ และนี่ก็นำไปสู่ประเด็นถัดไปเลยค่ะ คือเรื่องความรับผิดชอบ
ครับ นอกจากข้อมูลอาจจะไม่แม่นยำแล้ว เขายังบอกด้วยว่า ถ้าเราใช้ข้อมูลนี้ไปเทรดแล้วเกิดเสียหายขึ้นมา ทางแพลตฟอร์ม อย่างในที่นี้คือ Fusion Media เจ้าของ investing ดอท คอม เนี่ย แล้วก็ผู้ให้ข้อมูลรายอื่น จะไม่รับผิดชอบใด ๆ เลยใช่ไหมครับ
ตามที่ระบุไว้ก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ข้อปฏิเสธความรับผิดชอบต่อความสูญเสียหรือความเสียหายใด ๆ ที่เกิดจากการซื้อขาย หรือการไปพึ่งพาข้อมูลบนเว็บไซต์ นี่เป็นข้อความมาตรฐานทางกฎหมายนะคะ ที่เราจะพบได้ทั่วไปเลยในแพลตฟอร์มข้อมูลการเงิน เพื่อจำกัดความรับผิดทางกฎหมาย หากผู้ใช้งานนำข้อมูลไปใช้แล้วเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีขึ้นมาค่ะ
เข้าใจในมุมของผู้ให้บริการนะครับ แต่ในมุมผู้ใช้งานอย่างเราๆ มันก็หมายความว่าเราต้องแบกรับความเสี่ยงจากการใช้ข้อมูลที่อาจจะไม่สมบูรณ์เองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ เราจะไปโทษแพลตฟอร์มไม่ได้เลย
ล่ะค่ะ มันยิ่งย้ำเตือนเราว่าต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงมาก ๆ ในการบริโภคข้อมูล ใช้ข้อมูลเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งในการตัดสินใจ ร่วมกับปัจจัยอื่น ๆ แล้วก็การวิเคราะห์ของเราเอง ไม่ใช่เชื่อข้อมูลนั้นแบบเอ่อสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดของมันด้วยเสมอค่ะ
ครับผม นอกจากเรื่องความรับผิดชอบแล้ว ยังมีข้อห้ามเรื่องการนำข้อมูลไปใช้ต่อด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ขอสั้นๆ นิดนึงครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ เขาห้ามนำข้อมูลไปใช้ซ้ำ แจกจ่าย ดัดแปลง หรือเผยแพร่ต่อในเชิงพาณิชย์ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรก่อน เพราะข้อมูลพวกนี้ถือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเขาหรือผู้ให้ข้อมูลรายอื่น คือใช้ดูเพื่อการตัดสินใจส่วนตัวได้ แต่ห้ามนำไปหาประโยชน์ต่อนั่นเองค่ะ สั้นๆ คือแบบนี้
โอเคครับ ชัดเจน เรื่องข้อมูลทีนี้ประเด็นสุดท้ายที่เขากล่าวถึงสั้นๆ คือเรื่องโฆษณาบนเว็บครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเปิดเผยว่าแพลตฟอร์มอาจจะได้รับค่าตอบแทนจากผู้ลงโฆษณาบนเว็บไซต์ เมื่อผู้ใช้งานมีการโต้ตอบกับโฆษณาเหล่านั้น เช่นการคลิกหรือการสมัครใช้บริการอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เป็นโมเดลธุรกิจปกติของเว็บที่ให้บริการฟรีทั่วไปนะคะ เป็นการแจ้งเพื่อความโปร่งใสเท่านั้นเองค่ะ
ครับผม การที่เราได้เออลองสำรวจคำเตือนข้อจำกัดต่างๆ จากแหล่งข้อมูลที่เราคุ้นเคยกันดี อย่าง investing ดอท คอม ในวันนี้นะครับทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยว่า โลกการลงทุนออนไลน์เนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่การดูราคาขึ้นลงจริง ๆ นะครับ ความเสี่ยงมันไม่ได้มาจากแค่ตัวสินทรัพย์ หรือตลาดอย่างเดียว แต่ยังมาจากเครื่องมือที่เราใช้ อย่างเช่น Margin เมื่อกี้ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ จากข้อมูลที่เราใช้เป็นพื้นฐานในการตัดสินใจด้วย ซึ่งมันอาจจะมีทั้งความคลาดเคลื่อน ความล่าช้า แล้วก็มีข้อจำกัดทางกฎหมายที่เราต้องตระหนักรู้ไว้ด้วยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การที่แหล่งข้อมูลเขาย้ำเรื่องการศึกษาข้อมูล การประเมินตัวเอง แล้วก็การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ย จึงไม่ใช่แค่คำแนะนำทั่วไปนะคะ แต่มันคือเหมือนกลไกป้องกันตัวที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนทุกคนในยุคนี้เลยค่ะ แล้วถ้าเรามองให้กว้างกว่าแค่เรื่องลงทุนนะคะ ข้อคิดเรื่องการตรวจสอบแหล่งที่มา ความน่าเชื่อถือ แล้วก็ข้อจำกัดของข้อมูลต่างๆ รวมถึงการเข้าใจว่าใครเป็นผู้ให้ข้อมูล และเขารับผิดชอบแค่ไหนเนี่ย มันเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ในยุคดิจิตอลที่เราแบบถูกท่วมท้นไปด้วยข้อมูลข่าวสารตลอดเวลา
น่าคิดมากครับ มันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนเลยนะว่า ในแต่ละวันเนี่ย เราประเมินข้อมูลที่เราเจอ ไม่ว่าจะเป็นข่าว บทความ รีวิว หรือแม้แต่คำแนะนำจากเพื่อนหรือผู้เชี่ยวชาญในโซเชียลมีเดีย อย่างมีวิจารณญาณและก็รู้เท่าทันแค่ไหน เราแยกแยะได้ไหม ระหว่างข้อเท็จจริง ความคิดเห็น ราคาชี้นำ หรือข้อมูลที่อาจจะมีวาระซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง เราแยกแยะได้ดีพอหรือยัง อืม บางทีการฝึกตั้งคำถามกับข้อมูลที่เราบริโภคอยู่ทุกวันเนี่ย อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดที่เราต้องพัฒนาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อการลงทุนอย่างเดียว แต่เพื่อการตัดสินใจในทุกๆ ด้านของชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ